สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสุขภาพโดยอาจารย์กุ้งนะคะ จะมาคุยในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะคะ ความเครียดที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ในเฉพาะวันนี้เลยจะคุยเกี่ยวกับเรื่องความหมายสาเหตุและก็ประเภทนะคะ เรามาดูกันว่าในความประเด็นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องสนใจเรื่องอะไรนะคะ ตัวของความหมายเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทำง่ายที่สุดเลยที่เราจะเข้าใจเรื่องของความเครียดก็คือชีวิตค่ะ ชีวิตแต่ละวันที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ โดยเฉพาะอะไรคะ โดยเฉพาะอะไรที่ก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เรากดดันไม่สบายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนอากาศ รวมไปถึงแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆที่เราทำอยู่ตรงส่วนนี้ค่ะ ในร่างกายของเราเวลาเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนของร่างกายที่เราเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System แล้วก็ระบบต่อมไร้ท่อนะคะ ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการสั่งการนะคะ ตัวต่อมาก็คือร่างกายของคนเราพอได้รับการสั่งการเพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้เกิดการตื่นตัว มีการสร้างพลังงานเพิ่มขึ้น เวลาสร้างพลังงานก็หมายความว่าเอาอาหารเนี่ยไปรวมกับออกซิเจน แล้วก็ส่งไปทั่วร่างกายโดยเฉพาะส่วนของกล้ามเนื้อที่จะใช้ในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลุกขึ้นมาต่อสู้หรือการวิ่งหนีหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ จึงเป็นที่มาที่ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดก็คือหัวใจกับหลอดเลือด และระบบหายใจของเราเนี่ยทำหน้าที่มากกว่าเวลาที่เราไม่เครียดหรือเวลาที่เราสงบ นะคะ นอกจากประเด็นเหล่านี้แล้วเราเจอว่าเราควรจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุ เราเจอว่าตัวเราเนี่ยนะคะที่อยู่นอกตัวเราไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ การย้ายบ้านนะคะ ผู้สูงอายุในเรื่องของการเกษียณ มลภาวะทั้งหลาย ความร้อนความเย็น ตัวที่สร้างปัญหาบ่อยๆของเราก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ ตอนนี้เราเจออะไรคะ แผ่นดินไหวภัยธรรมชาติ หน้าตาประมาณแบบนี้หน้าตาแบบนี้แปลว่าอะไรคะ สิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน อันต่อไปที่เราเจอบ่อยตอนนี้เลยนะคะ ตั้งแต่โควิดผ่านมาเราเจอว่าสภาพเศรษฐกิจที่ทำให้รายได้ของเราลดลงนะคะ บางคนไม่มีรายได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ และมากไปกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกมันว่าโลกาภิวัตน์นะคะ เทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ โลกเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันทั่วทั้งโลก เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมที่หลากหลายที่เข้ามาจากเดิมทีที่เรามีความเชื่อว่าต้องพูดช้ายิ้มหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกอย่างเนี่ยเร็วไปหมดเลย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จะมีวิธีการคิดและมีวัฒนธรรมที่มาทางด้านตะวันตกเข้ามาเยอะหน้าตาแบบนี้พอมากระทบกับผู้สูงอายุท่านก็เกิดความเครียดได้ แต่สำคัญไปกว่านั้นคือในตัวเราค่ะ ในตัวเราเนี่ยร่างกายของเราไม่ว่าจะขาดน้ำขาดอาหาร ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยนะคะได้รับอากาศไม่เพียงพอผู้สูงอายุที่ใส่แมสเยอะๆตอนที่เราป้องกันโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจพวกนี้ทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสียสมดุลแล้วก็ต้องมีการปรับตัวขอบอกนะคะการพักผ่อนค่ะโดยเฉพาะการนอนไม่หลับ นะคะการเจ็บป่วยและการรักษาล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความเครียดทั้งสิ้นนี่เป็นเรื่องทางกายค่ะ ปรากฏว่าเรื่องใจก็ทำให้เครียดได้นะคะกลัวเพราะว่าอะไรคะตรวจเสร็จไม่บอกวิธีการตรวจให้ชัดเจนหงุดหงิดโกรธเศร้าหรือแม้แต่การสูญเสียพวกนี้ก็คือความเครียดทั้งสิ้นนี่คือกายจิตนะคะแยกออกจากกันไม่ได้ มาดูด้านสังคมสิคะ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่กับเรามานานๆเราเรียกว่าคู่ชีวิตนึกภาพออกไหมคะถ้าเขาหายไป ลูกของเราที่เราเลี้ยงมาถ้าเขาแยกครอบครัวไปหน้าตาแบบนี้คือการสูญเสียนะคะ มากไปกว่านั้นใครที่ไม่สบายจนกระทั่งต้องมานอนอยู่บนเตียงเสียความเป็นอิสระในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อันนี้ค่ะมีปัญหาจริงแต่ปัญหาที่เราคิดไปเองเอาจิตกับสังคมมารวมกันก็คือ แทนที่จะอยู่ของเราแล้วก็พัฒนาตัวเราไปเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเปรียบเทียบตัวเองแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าหน้าตาแบบนี้พอนึกออกไหมคะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เครียดแท้ๆเลย นอกจากนี้นะคะเวลาเราเลี้ยงลูกมาเราก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาสังเกตไหมคะส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวเด็กตั้งแต่เกิดมากับสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยค่ะทำให้เกิดมาเป็นบุคลิกภาพของเขาเขาเป็นพวก perfectionism ไหมคะจริงจังกับชีวิต หรือเป็นพวกที่ต้องพึ่งพาคนอื่น พวกนี้ค่ะกระบวนการในการที่มันไม่พอดีพอดีอะค่ะมันขาดหรือมันเกินนะคะเพราะจริงๆคนเราเนี่ยมันไม่มีแค่2แบบนะคะมันจะมีตัวตรงกลางที่เชื่อมต่อใครที่อยู่ตรงกลาง มีชีวิตที่อลุ้มอล่วยนะคะพึ่งคนอื่นแล้วก็พึ่งตัวเองหน้าตาแบบนี้โอกาสที่จะมีความเครียดหรือต่อสู้ทำให้สมดุลมันกลับเข้าสู่ภาวะที่หายเครียดได้มันก็จะดีกว่าคนที่ไปที่ เลยเส้นไปส่วนใดส่วนหนึ่งหน้าตาประเด็นแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้แต่ละคนที่เราเห็นอยู่แต่ละคนที่เราสัมผัสเนี่ยมีความเครียดที่แตกต่างกันไป พอมาดูตรงส่วนนี้แล้วตัวอีกตัวหนึ่งที่มีผลมากๆเลยในฐานะถ้าเราจะดูแลผู้สูงอายุก็คือต้องแบ่งประเภทให้ได้ ใครก็แล้วแต่ที่เจอความเครียดแบบเฉียบพลันอันนี้เรากำลังแบ่งประเภทตามเวลานะคะอย่างเช่นการประสบอุบัติเหตุการเจอแผ่นดินไหว อยู่บนตึกชั้น14แล้วต้องวิ่งลงมาเนี่ยพวกนี้เป็นเฉียบพลัน ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวใช่ไหมคะพวกนี้ก็เลยมีการหลั่งของฮอร์โมนระบบประสาทอัตโนมัติทำงานอย่างรวดเร็วแต่ ในผู้สูงอายุเจอตัวนี้แล้วเป็นเรื่องที่แย่กว่าก็คือความเครียดแบบเรื้อรังแล้วต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วยเรื้อรัง ใครก็แล้วแต่ที่ป่วยแล้วบริหารจัดการได้แปลว่าอะไรคะท่านจัดการความเครียดได้ดี นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามป่วยแล้วรู้สึกแย่ลงทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนไม่สามารถทำตามการปฏิบัติตัวได้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ไม่รู้นะคะ ส่วนใหญ่ 60% ขึ้นมาจากความเครียด นะคะกลุ่มที่2ค่ะเราแบ่งตามผลนะคะก็คือพวกที่มาแบบที่มีจากความทุกข์ทรมานใจการสูญเสียความเจ็บปวดความกลัวแต่ ในความเป็นจริงนะคะขอบอกนะคะนักกีฬาโอลิมปิกเลยไม่ใช่นักกีฬาธรรมดาเข้าสู่สนามก็มีความเครียดค่ะพวกนี้คือความ อยากได้ชัยชนะแล้วถ้าได้รางวัลชนะด้วยขอบอกค่ะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงความเครียดเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น คนที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งแล้วบอกว่าช็อกไปเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือกระบวนท่าในเรื่องของความเครียดค่ะแล้วจัดการได้ไม่สมดุลนะคะ ตัวที่เราต้องดูประเด็นอีกอันหนึ่งในการที่ไปดูแต่ละคนนะคะแต่ละคนที่เรากำลังจะเป็นกรณีศึกษาต่อไปเนี่ยเราจะแบ่งเลยว่าจะเป็นระดับที่เป็นทุกวัน เป็นทุกวันคืออะไรคะฝนตกรถติดแปลว่าอะไรคะต่อจากนั้นไปเราเริ่มต้นมองฟ้าเราเริ่มต้นมีประสบการณ์เราก็ต้องให้เวลาในการเดินทางมากขึ้น พวกนี้เป็นระดับเล็กน้อยค่ะระดับปานกลางคืออะไรคะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วถ้าเราปรับตัวได้เราก็อยู่กับมันได้อย่างเช่นอาจารย์กุ้งเกษียณการทำงาน ทุกคนที่เกษียณการทำงานไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ ลูกแต่งงานไปแล้วแยกครอบครัวอันนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนึกภาพออกไหมคะแต่มันก็ต้องมีเวลาปรับตัวปรับใจ อันนี้ระดับปานกลางค่ะน้อยกว่าเรื่องของประสบการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเพราะนานๆมาทีแล้วก็มาแรงกว่าแต่มามากไปกว่านั้นก็คืออะไรคะระดับมากนะคะก็คือการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวทุกตัวพวกนี้ค่ะจะมีทำให้เกิดการทำงานของร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ถ้าเป็นระดับรุนแรงไม่ได้ตั้งใจเช่นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง ไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเพราะปกติเวลาที่เราจะบอกข่าวร้ายเนี่ยเราจะต้องมีเทคนิคการบอกข่าวร้าย การเตรียมคนที่กำลังจะรับข่าวว่าพร้อมหรือยังมีใครบอกบ้างเรื่องนี้บ้างหรือยัง ถ้าบอกแบบผลีผลามสังเกตไหมคะเวลาที่ตรวจมาแล้วจะมีแบบเนี้ยเราก็ต้องรอถึงความพร้อมก่อนแล้วก็ต้องให้มืออาชีพมาพูดกับผู้สูงอายุ ถ้าได้หน้าตาแบบนี้คงพอมองในประเด็นเหล่านี้ออกแล้วนะคะว่าในความเป็นจริงเราคงหนีความเครียดไม่ได้วันนี้คำที่อยากจะฝากก็คือความเครียดหรือมีปัญหานะคะมันมีไว้ให้เราแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะไม่ได้มีไว้ให้เรากลุ้มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในประเด็นเหล่านี้จึงเป็นที่มาที่ไปว่าเราต้องบริหารจัดการความเครียดให้ดีๆนะคะสวัสดีค่ะ